สวัสดีลูกค้าครับ ผมช่างอ๊อดครับ เจ้าของร้านบ้านสวยผ้าม่าน จังหวัดอุบลราชธานีครับ บริการออกแบบติดตั้งผ้าม่านทั่วไทยทุกจังหวัด ออกแบบประเมินราคาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีแบบผ้ามากกว่าพันแบบ ให้ดูให้ชมได้ถึงหน้างานครับ งานติดตั้งดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน อะไหล่ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย วันนี้เข้าหน้างานที่บ้านหนองศิลา อำเภอสำโรงครับ เป็นบ้านหรูหลังใหญ่เลยครับ เป็นบ้านของท่านลูกค้าที่วางใจเลือกใช้บริการร้านบ้านสวยผ้าม่านครับ เจ้าของบ้านเลือกติดตั้งเป็นผ้าม่านหลุย ในห้องโถงด้านล่าง และก็ช่องบันไดทั้งหมด 9 ชุดใหญ่ ๆ เลยครับ ในส่วนที่เหลือทางร้านออกแบบเป็นผ้าม่านแบบจีบบางลางครับ 25 ชุดใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องบันได มีระยะขึ้นที่ 4 เมตร 55 ครับ อันนี้จะติดตั้งเป็นผ้าม่านแบบหลุย สวยงามแน่นอนครับ ไม่นานเกินรอ ส่วนนี้เป็นห้องเล็ก ด้านล่างครับ ตัวนี้เป็นห้อง master ครับ ในการออกแบบผ้าม่านทำเป็นแยกกลางเป็นผนัง สวยงามแน่นอนครับ ระยะขึ้นผ้าม่าน เราใช้ผ้าหน้ากว้างขึ้นสูงได้โดยไม่มีรอยต่อครับ จากพื้นชนเพดาน 2 เมตร 89 ซึ่งเป็นระยะที่สวยงามและก็เหมาะสมมากๆครับ ส่วนห้องครัวห้องนี้ก็จะเป็นมูลี่ไม้ครับ ก็จะออกแนวสีเป็นโครงเส้นสีให้เหมือนกับประตูในการออกแบบ ตัวนี้บันไดที่จะทำเป็นม่านหลุย อันนี้เป็นโถงชั้น 2 ครับ ก็ยังออกแบบติดตั้งเป็นผ้าม่านแบบจีบบางลาง ที่มีระยะขึ้น 2 เมตร 79 ด้านบน ด้านล่างจะเป็น 2 เมตร 89 เป็นห้องหน้าของตัวบ้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแยกกลาง ขึ้นชนเพดาน ในระยะขึ้นนี่คือชนเพดานหมดเลยส่วนนี้ก็จะเป็นห้องพระ ก็จะทำเป็นแบบแยกกลาง สวยงามทุกจุด ตรงนี้ก็จะมีแอร์นะครับ ในระยะขึ้นจะขึ้นได้แค่2เมตร28 ถ้าบ้านลูกค้าที่มีแอร์ก็จะลดระดับความสูงของผ้าม่านลงมานะครับ อันนี้บ้านหลังนี้ก็จะอยู่ในเนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ สวยงามมากๆครับ บ้านของท่านลูกค้าหน้าบ้านหนองศิลาครับ อำเภอสำโรง จะเป็นฟาร์มวัวครับ อยู่ด้านหลังในพื้นที่ 10 ไร่ สวยงามมากๆครับ บรรยากาศดี ขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับที่วางใจเลือกใช้บริการร้านบ้านสวยผ้าม่านครับงานติดตั้งดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานอะไรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคอยติดตามการติดตั้งผ้าม่านบ้านหลังนี้นะครับสวยงามแน่นอนครับไม่นานเกินรอ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับ